มนต์เสน่ห์ที่แตกต่างน้ำปลาร้าแม่ยนโฉมนะคะ นี่นะครับ ใครๆเห็นใครๆรักใครๆชิมหลงไหลนะครับ รักเอ็นดูนะครับหลงในที่นี้คือนะครับหลงในมนต์เสน่ห์เนาะนะครับ น้ำปลาร้ามีมนต์เสน่ห์ กราบไหว้นะ
ใส่ของแล้ว
รวมทะเลเนาะใส่ข้าวโพด
รวมทะเลข้าวโพด
อันนี้เป็นผ้าขี้ริ้วที่พ่อค้าซัก เช็ดมือนะครับไม่ใช่ อันนั้นนะ เล็บพ่อค้าก็จะตัด ทุกวันนะ รสจัดเลยเนาะ
ครับ
เล็บพ่อค้าบ่
รสจัด รสจัดใช่ไหม
ค่อยสวยเด้อนะครับเปิดร้านมา 11เนี่ย
เอารสจัดไหม
ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอ๋อได้เลยใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าส้มตำน่ะเขาเลิกกิจการเลยนะ
เอาพอดีพอดี อ่า
เล็บเน่าเล็บอะไรอันนี้คือดอกเล็บ ไม่สวยนะครับ หน้าสวยๆก็พอนะโอเคนะ ไม่เอาหน้าทำนะ <laughs> เอามือนะ ใส่ถุงมือตลอดก็ไม่ได้ช่วงดึกๆมาพ่อค้าทำหลายอย่างเลยนะครับ ทอดไก่ในจะขัดหม้อขัดอะไรนะครับสวัสดีค่ะพยายามล้างมือนะคะแล้วก็น้ำจุ่มนะคะจุ่มจับสวัสดีค่ะ น้องสาวเอาตำอะไรดี
สั่งได้เลยนะ
เอาตำปูม้าค่ะ
ปูมาโอ้ปูมาเลยบอกโอเคกินนี่หรือกลับบ้าน
เอาตำป่าค่ะตำป่า
เสื้อสีนี้เสื้อสีนี้หล่อว่ะ
ฮะ เอาตำปูม้าหรืออะไร
เอาตำป่าค่ะ
เสื้อตัวนี้ดีไหมใช่ไหม
เสื้อตัวนี้หล่อเลย
เอาตำป่านะ
หล่อเลยเสื้อตัวนี้หล่อเลย
พ่ออันคออันปูมาโอเค
กินนี้นะ
หล่อหรือสวยก็ไม่รู้นะ
กินนี้ สวยได้หล่อได้
ทั้งหล่อทั้งสวย
ทุกวันนี้ไม่รู้จักเพศอะไรแต่รู้ว่า
เจ๊เจ๊
มีหำโอเค <laughs> แค่มีรูก็มีแหงเขาบอกว่าแค่มีรูก็มีแหง FC คิดถึงเนาะนะครับ
เดี๋ยวมาเอานะคะ
ได้เลยขอบคุณค่ะคนที่
จ้า
ไม่นานนะน้องไม่นานนะ
เกลียดเราด่าเราตอนนี้ รักเราโดนพ่อค้าตกโดยปริยายแต่ก็จะมีคน เนาะนะครับ ส่วนน้อยหรือเปล่าหรือส่วนมากก็ยังแบบบูเบอรี่นะครับแล้วก็ไม่ชอบพ่อค้าไม่เป็นไร หลายคนมาขอโทษไม่เป็นไรค่ะก็บอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งไปดูตอน ที่คลิปมันออก
เอามีคนมาขอโทษด้วย
เราก็ยังไม่ชอบตัวเองเลยนะครับอาจจะพูดไม่สุภาพเนาะ คนก็เลยตีตาว่า พ่อค้าปากไม่ดีนะครับ พูดกับลูกค้าดีๆไม่ได้เหรอ พ่อค้าคิดเสมอว่าลูกค้าไม่ใช่พระเจ้านะคะแต่ลูกค้าคือคนสำคัญแค่นั้นนะครับ
ครับ
แต่เคสนั้นก็พูดเรื่อยๆเลยนะ มันไม่จบสักที <laughs> มันก็เลยเชิญนะไม่ได้ด่าลูกค้านะ ตอนนี้ก็น่าจะ สบายดีนะครับไม่มีอะไรหรอก <laughs> ติดค้างกันเนาะนะครับ อุ้ยใส่ข้าวโพดน้ำ
เอาข้าวโพดเหรอ
ตำรวมทะเลไหมเหลารวมทะเลกุ้งสดปูม้าหอยแครงนะคะ
ใช่ ใส่ข้าวโพดด้วย
ปูอันนี้ก็ล้างแล้วนะคะถ้าเอายางออกนะคะมันกล้ามมันจะหลุด
มันจะหลุด
นะครับใช่ใช่ใช่
มันจะ ไม่สวย
ส่วนยางอายยังอยู่นะคะอยู่บนหน้าพ่อค้า
ยังไม่หนาพอใช่ไหม
ยังไม่หนาพอนะยางอาย
คิวเยอะไหมคะ
โอ้สั่งได้เลย
คิว ตอนนี้1คิวสั่งได้เลยนะ
สั่งได้เลย
ครับ
เอาตามดอกแดงค่ะ
ดองแดงเนาะกินนี่หรือกลับบ้าน
โอ้ ลองแดงลองแดง
กลับบ้านค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ได้เลยอุ้ยไข่ปูนิดๆนะ
ไข่มีไข่ด้วย
ปูจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่วันนี้แต่ก็สดนะ
นั่งรอได้เลยครับ
น่ากินมาก
ปูมีไข่เหรอ
มีไข่
โอ้
ตัวแม่นะเนี่ย
พ่อค้ามีไข่ไหม พ่อค้าไม่มีไข่นะ
มี เดี๋ยวต้องไป
ล้างด้วย
อันนั้นนะครับมี
โอ้ตำข้าวโพดนี่
คิดถึงเจ๊เบียร์มาเลย
ตำข้าวโพด
เงินเมื่อไหร่จะคืนยืมไปนั่น
ป่านนี้ดอกเบี้ยท็อปต้นท็อปดอกแล้วมั้ง
บ่คืนจะคืน ใช่ เดี๋ยวนี้แกเห็นแวบๆออกสื่ออยู่
จริงเหรอ
ออกสื่อในคลิปในอะไรนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ ผมก็ไม่ได้ไปดูกันเลย
แต่ชอบแกเป็นคนตรงๆเล่นก็คือเล่นนะคะอย่าให้เจ๊เล่นนะคะว่างั้น
ใช่ใช่ ใช่
มีแต่คนว่าเหมือนไปเปรียบเทียบเจ๊เบียร์ เจ๊ตอกแตก ไม่เปรียบเทียบแต่ละคน character ป้ากบอย่างเงี้ยเนาะ
คนละอย่างกัน
นะครับ
สีสันสุดยอด
โอ้น่ากินมาก
ใช่ครับ
คือได้เยอะมากเลยนะ ในร้านก็ไม่ต่ำกว่า400นะ400 300
ใช่
อันนี้160 บาท
เพิ่มข้าวโพด10 บาท
ดีมะนาวอีกค่ะนะครับเปลืองมะนาวมาก หอมมะนาวครับ